เจ้าของรายการ
อ่ะสวัสดีครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับมิกวันนี้เรียกผมมาทำอะไรเหรอครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมึงมึงนะฮะมึงมึงเป็นคนมึงเป็นเจ้าของรายการมึงต้องเป็นคน <laughs>
อ๋อ กกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมแมนเชเดอร์เองนะครับวันนี้เรามาเล่น Garry's Mod แล้วก็เราอยู่ในช่วงรายการไม่มีคลิปจะลง
เสียงดังมากเลยสิ
มีคนคุยอะ
นะครับ เฮ้ยเสียงใครว่าปิดบ้านหน่อยได้เร็วเฮ้ย
นึกไงถึงคุยเนี่ย
เออถึงไม่ทำแบบเนี้ย
ตั้งนานไม่คุยที่ไหน
ซิมทำไมทำแบบเนี้ยเข้าใจปะ
<laughs> ทำไมยักหน้าเดี๋ยวก็เย็น
นอนนอมิกนอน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 นอ
ใช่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 
<laughs>
เออ
ซิมเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจป่ะ
มีเข้าใจเข้าใจ
พ่อมึงยักไปหน้าแบบนั้นนะ
อ่านี่เราจะมาทำอะไรกัน
เออ
เราจะไปเที่ยวกันใช่ไหม
ใช่ไปเที่ยวไปเที่ยวพอ
ใช่
ไม่มีคลิปจะลงก็เลยอยากไปเที่ยวอะครับเนาะท่านผู้ชมใช่ไหมใช่ไหม
เออนี่ต้องเปิดเราต้องพูดรายการเนี่ยแล้วพบกับรายการกูจะไม่มีคลิปจะลง
ใช่กูไม่มีคลิปจะลง <laughs> ไอสัตว์ก๊อปมาจากใครวะ
เออบูมซาติลิบันยังไง
อ่าใช่
ไอ้ไม่ใช่กอล์ฟเขาเรียกแรงบันดาลใจของเขาของเขาคลิปจริงๆพวกคลิปในเกมไหน
อ๋อแรงบันดาลใจอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจโอ้เข้าใจเข้าใจ เฮ้ย
เฮ้ยอย่าลืมพวกพวกพวกเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ถืออาร์ พี จี ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดีนะ
ใหญ่ไปพวกใหญ่ไปใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไม่เอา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 นะไม่เอานะ
เฮ้ยเฮ้ย เอออะไรมันเขียวๆเมื่อกี้
อะไรเขียวๆ
หืม
creeper
เหมือนเห็น
อะไรแบบ
มันเห็นเขียวเขียวเรืองแสงกันนะ
เฮ้ยปัญญาอ่อนอย่าไปคิดมากไม่เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเดี๋ยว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 
เนี่ยจะคิดเองก็ได้
อ่ะ เออ
วิ่งไปแล้ว
เลือดสบู่ตาย
ก็เหี้ยเลย
เลือดสบู่ตาย
Two thousand years later.
เงียบแล้ว
กาสวัสดีครับผมเอ๊ะเดี๋ยวนะ เอาไงดีวะ เปิดเริ่มแรกอะไรดี
เดี๋ยว เหมือนเดิมเหมือนเดิมอะเปิดเปิดคลิปตามปกติ
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในช่วงรายการไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ <laughs> ใช่เปล่าวะ
อืมตอนนี้เราปกติเราไม่มีแมปของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่นี่คือสตูดิโอของพวกเราเอง
แต่เดี๋ยวก็
ใช่
ก็ ก็ก็ก็เอางี้ไปก่อนนะ <laughs> อะไรหาได้แค่นี้จริงๆ
ใช่มีแถวดูดิ มีเสียงดูดิแถวข้างนอกเพราะอะไรนะที่นี่มันไม่ค่อยมาตรฐานนะครับก็เลยมีเสียงรถมีเสียงเฮียอะไรมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ก็เข้ามานะครับ พอดีระบบซิตี้มันต่ำไปหน่อยใช่ไหมมิก มึงจะทำอะไร
ไม่ทำอะไรกู
เดี๋ยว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 
ไม่ทำอะไรกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนไปไหน
มึง ไม่ได้
รอก่อนรอก่อนเฮ้ย ไปไหน ไปไหนว้า ไอ้สัตว์ตีเลย
ตัวตัว เจ้าของรายการเสียแล้ว
เจ้าของรายตายตายไปแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับกลับมาแล้วเออเมื่อกี้เราเกิดเหตุการณ์
โอเคเกิดเหตุการณ์เอ่อซากอารยธรรมทางซ้ายมือของเรา
อ่าใช่ใช่
เห็นแล้วตรงนู้น
เมื่อกี้ยังมีซากเรือของผมอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวขอยาถิ่นอะไรอ่ะ
เออ รอ เรารอซิม
เอาไอ้สัตว์ออกเกม
เราย้ายถิ่นกัน
เราจะไปเที่ยวกันนะครับในป่าอะไรนะเราจะไปที่เมืองร้างใช่ไหมมิก
นี่โร่นี่
มิกมิก
เป็นหา
เราจะไปเราจะไปสถานที่เมืองร้างใช่ไหมครับใช่ไหมมิก
ไม่นับว่าเมืองร้างน่าจะ
เมืองร้างที่
ป่าที่มีซากรถเต็มไปหมดเลยนะ
มันมีตึกด้วยนะ
อะไรมันบินว่อน <laughs> บินว่อน
มีคนสนับสนุนเราจ่ายตังมาเพื่อจะไปนะครับความจริงก็ขี้โม้นั่นแหละครับแค่โกหก
ใช่ อืม
ไม่มีตังอะไรทั้งนั้นเราก็แค่อันเนี้ยนะ
ตัว
นะนะนะ
ช่วงนี้จน
เออจนจนช่วงนี้จนใช่ใช่
ช่วงนี้จน ช่วงนี้ชอตนะอันนี้เป็นอันนี้พวกเราใช้ใช้อวตารที่เขาให้ฟรีนะ
ใช่ครับ
ถึงตัวถึงตัวผมคนส่วนใหญ่ไม่มีใครใช้กันเลยนะเราก็ใช้ดีกว่า
ดูตัวผมสิครับไม่มีแต่หัวขึ้นมาเนี่ยครับไม่ดีนะสัตว์ไม่ ไม่เห็นตัว
อืม
ความจริงผมจะเอาตัวผู้ชายมานะแต่ว่า
มันบั๊ก
ไม่ใช่หรอกครับลืมลงไอ้สัตว์
อ้าวชิบหาย กูสาแก้ตาให้แล้ว
สัตว์เอ้ยเอาของผมเออแต่ตัวผมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำเสียงให้ดูนะครับรอแป๊บนึง
Two thousand years later.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนูยิงหนูแตก
ตอนนี้เสียงฉันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
อย่าอย่าใช้อย่าหาทำเลยดีกว่าอย่าหาทำ
สวัสดีค่ะ อ้าวสวัสดี เพราะเพราะฉันเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราไปได้
เอาแล้วคุณจะทำอะไรคะมิอ้าวทำไมเอาหนูถือลูกซองมาอย่างเงี้ยคะ
เราไปได้ หนูว่าวุตีนะดูดูมันถือปืนสิ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บเลยนะคะท่านผู้ชม
อ่ะยิง
โอเคกลับมาแล้วครับ
อ่า นั่นแหละครับถ้าใครถ้าใครไม่ทำตามที่พวกเราสั่งครับจะเป็นหนูตัวเนี้ยจะยิงแบบลูกซองอากาศเลือดที่อยู่ในพื้นเห็นเลือด
เสียงกลับมาแล้ว ใช่ครับไอเลือดตรงนู้นก็เลือดของผมนะครับไอตรงที่ติดอยู่ <laughs> ตรงนั้น
เจเด็ดเลยนั่นเราเสกตัวนี้ออกมาเท่านั้นแหละ
ใช่ครับ อืม
<laughs> ตามนั้นเลย
<laughs> เลือดเต็มหมดเลยเสร็จ
หนูมันยิงแรง <laughs> หนูมันก็โกง
ใช่ครับ
อ้าวเชี่ย <laughs> นับไปหลังไม่นะ
เราคลิปเรามีแค่นี้แหละครับ
ไม่นะไอ้กูกูค้าง
แล้วช่วงนี้จะไม่มีค่อยไม่มีค่อยอะไรก็จะแบบลิ้นพันในสัตว์เอ้ย
พวกกูค้างอ่ะ
<laughs>
<laughs> นิ่ง นิ่งเลย
นิ่งไปแล้วเอาครับเกิดว่า
เอ้ยทำไมมันนับถอยหลังวะ
ช่วงนี้พวกเรา <laughs> สัตว์เอ้ย
ทำไมมันนับถอยหลังวะ
ช่วงนี้พวกเราไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ ก็ไม่ค่อยลงคลิปคนดูก็หายไปหมด
กู
dislike แม่งตอนเนี้ยหมื่นหมื่น subscribe ตอนเนี้ยใกล้จะเก้าพันแล้ว
อยู่ดีๆ dislike ก็มาน่าจะเป็นเพราะคน
ใช่ ดิเด
มันไม่ได้คน
dislike ไม่พอนะ
มัน
dislike ไม่พอนะ subscribe เลยจัดฮะแม่งจะกลายเป็นมันเริ่มจะไม่ใช่หมื่นแล้วมันจะกลายไปเก้าพัน
ใช่ ใช่
มีแค่นั้นแหละ อืม งั้นก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ซี ยู
See you again goodbye จุ๊บจุ๊บ
แต่จริง
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอันเนี้ย
ไม่ต้องบอกซียูก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องตัดคลิปไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าบาย
เดี๋ยวเราก็ต้องตัดคลิปแล้วเราก็ต้องตัดไปอีกที่นึงเอาไอ้เหี้ยซียูนั่นออกไปเลยก็ดี
เอาเชี่ย เราช่างแม่งมาเถอะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย